Sorry ass DJ.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้เสียงหวีดร้องเทอร์โบดังลั่นมาแล้วนะครับเรียงหน้ากระดานมาแล้วนะครับ1 2 3 4 ลำ 5 ลำนะครับมีแยกออกมานะครับโอ้โหดูนะครับ เทโค้งตีขบวนมาเร็วมากนะครับวันนี้มีพี่ใหญ่ประคองมาด้วยนะครับดูทางขวามือครับโอ้โหดูครับโอ้โหจมไม่ครึ่งโอ้โหลงมายันกาบเรือเลยเมื่อกี้ภาพเร็วมากเห็นไหมครับนี่นะครับที่อยู่ทางพี่ใหญ่นะครับ วันนี้เรียงหน้ากระดานกันขึ้นมาโอ้โหเมื่อกี้นี้สุดยอดครับ หวบไปเลยนะครับตรงนั้นน่าจะโดนหลุมของกระแสวังน้ำวนเข้าให้แล้วนะครับผมวันนี้เรียงรายกันขึ้นมาพร้อมเสียงดังๆนะครับ กับภารกิจเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับขึ้นมาแล้วนะครับ สง่างามกลางหน้าน้ำอีกแล้วนะครับเห็นตรงหน้าเรือโป๊ะสินค้ามีเรือ กระเตงข้างด้วยนะครับนั่นเองครับผมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรือที่เมื่อกี้ควบน้ำไปนะครับ ปีกออกไปทางขวามือของท่านผู้ชมครับฉีกยาวขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ที่เห็นหน้ากระดานเรียงกันอย่างสวยงามขึ้นมาภารกิจวันนี้มีเรือลำนี้ด้วยนะครับที่ผมตามมาตั้งแต่บนสะพานตอนนู้นนะครับ ลำที่1 2ลำที่2นะครับนับจากขวาขึ้นไปเนี่ยนะครับ เป็นลำที่ลักษณะไม่เหมือนลำอื่นนะครับหัวมันเรียวๆแหลมๆนะครับ นี่นะครับแต่พละกำลังสุดฤทธิ์นะเห็นสายน้ำเข้าแถน้ำดีเหลือเกินนะครับตอนนี้เข้าโค้งตรงนี้นะครับใกล้จะผ่านหน้าปูพระเครื่องแล้วเรียงกันสวยงามเลยนะครับ กาบนี่เสมอกันเลยนะเข้าร่องน้ำเดียวกันนะครับผม วันนี้สวยงามอีกแล้วภารกิจนี่นะครับแล้วเข้ามาใกล้ๆด้วยพอดีเลยที่อยากเห็นด้วยนะครับกับเรือลำนี้นะแล้วก็ ที่เห็นเล็กๆนั่นนะครับสีส้มเป็นพี่ๆนะครับนี่ลำนี้ก็มีเป็นพี่ๆบุคลากรนะครับใส่เสื้อชูชีพนะครับอยู่บนเรือนะครับลากจูงเรือสินค้านะครับ ตัดกันมาตรงนี้นะครับโอ้โหนี่ครับภารกิจของเรือกระเตงข้างนะครับดูนะครับลำหน้านะครับต้องออกแรงช่วยนะครับแล้วก็มีพี่ๆนี่นะครับจิ๋วๆนะครับเดินไปเดินมาอยู่ข้างบนโป๊ะสินค้านะครับโป๊ะเรือสินค้าน่ะคือพี่บุคลากรนี่นะครับใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับนี่วันนี้จับภาพ การออกแรงของเจ้าเรือกระเตงหน้ามาด้วยนะน่ะกระเตงข้างครับแต่มันอยู่ข้างหน้าโอ้โหวันนี้สุดยอดครับภารกิจเรือโยงเรือลากจูงนะครับพละกำลังมากมายมหาศาลอีกแล้วครับท่านแรงม้าเท่าไหร่วัดกันไปนะครับทางตรงทางนี้แล้วนะใส่กันแบบไม่ยั้งแล้วดูนะครับควันทุ่มท่วมเสียงเทอร์โบเนี่ยมันวีดดังลั่นๆเลยนะตรงนี้นะถ้าใครเห็นนะครับใครสัมผัสแบบผมนะจะรู้สึกเลยนะครับ นี่นะครับ ดู1 2 3 4 5 ลำเรียงหน้ากระดานออกไปสวยงามจริงๆนะครับและเจ้าลำที่แปลกๆนะครับที่ผมบอกนะครับควันมันท่วมเลยนะเสียงมันวีดเลยนะโอ้โหดูครับพูดแล้วควันท่วมอีกนี่นะครับพละกำลังแสดงว่าพละกำลังไม่เป็นรองเลยนะครับผม แน่นอนครับ ชุดนี้นะเหมือนมีพี่ใหญ่นะครับลำหนึ่งมาคุมอยู่นะผมเห็นนะโอ้ลำนั้นค่อนข้างจะใหญ่กว่านะเมื่อเทียบกันนะครับแต่วันนี้เข้าลายสวยนะเข้าปุ๊บมีตอน ช่วงต้นเท่านั้นนะครับที่รู้สึกว่าหวาดเสียวนะครับเหมือนพี่เขาโดน กระแสน้ำวนเข้าไปนะครับผมและนอกจากนั้นพอเขาตั้งลำได้เทขบวนดูนะครับมาถึงตรงนี้ภารกิจนี้สวยงามนะแล้วเรือมันลักษณะมันคล้ายๆกันลำเท่าๆกันดูครับตอนนี้ไปบานโค้งแล้วนู่นนะครับ เรือลำขวาสุดนั่นนะครับโอ้โหดูครับชิดริมตลิ่งแล้วเอียงกาบเสมอน้ำไปเลยนะครับเข้าร่องน้ำนี้นะเพื่อมุ่งหน้าตรงสู่แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ภาพภารกิจวันนี้ผมบอกตรงเอาแล้วครับกลับมาเห็นกับพี่ตรงท้ายนะครับนี่ดูนะครับขึ้นเองลุยเองไปแล้วครับ ขึ้นขวาเลยนะครับแล้วดันส่งครับดูนะครับเสียงลั่นๆมาเลยโอ้โหวันนี้ผมเห็นภารกิจของเรือค่อนข้างจะเล็กแต่ปราดเปรียวในกระแสน้ำนะครับ และก็มีความสามารถในทักษะสูงมากนะครับ ผมให้ฉายาพวกพี่เขานะครับ ในปัตตภีหน้าน้ำนี้นะครับไม่เป็นสองรองใครครับนี่ครับและดูครับนี่คือเรือ กระเตงข้างนะครับแต่ยังไม่ปล่อยออกนะแสดงว่านะครับน้ำหนักของเรือโป๊ะลำนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับบวกกับกระแสน้ำนะครับและก็เรือลำเล็กๆต้องช่วยกันครับดูนะครับเรือกระเตงข้างไปเร่ง ช่วยดึงตรงนั้นอีกนะครับเนี่ยควันขโมงเลยควันท่วมๆเลยแบบนี้นะครับ ถึงบอกนะครับ สายน้ำเส้นนี้พวกพี่เขาไม่เคยเป็นรองใครนะครับ ที่หัวใจยิ่งเด็ดกว่านะครับเต็มร้อยทุกท่าน เครื่องยนต์เต็มร้อยทุกสูบ ดูนะครับ ขนาดไกลขนาดนี้เสียงเทอร์โบยังวิดวิดอยู่เลยนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ความตื่นเต้นแบบนี้นะครับจะมีให้ทุกท่านเห็นนะครับ ในรายการปูพระเครื่องนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะทำภารกิจต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับกับภารกิจนะครับเรือโยงหน้า5ลำนะครับกระเตงข้าง2ลำนะครับต่งท้าย1ลำ น่าจะจบภารกิจตรงนี้แล้วนะครับ จากนี้ไปนะครับภารกิจของผู้พี่นะครับก็ต้องเดินหน้ามุ่งตรงสู่แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ ในปัตตภีหน้าน้ำแห่งนี้นะครับพวกพี่ๆเขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับนี่คือคำพูดที่ผมให้เองนะครับจากใจผมโดยความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะผมชื่นชอบและชื่นชมในฝีมือและทักษะความสามารถของผู้พี่เดินเรือทุกๆท่านนะครับ บวกกับเรือที่ได้สมรรถนภาพนะครับที่สมบูรณ์นะครับ แข็งแรงและเครื่องยนต์ที่ประกอบไปด้วยแรงม้าอันมากมายมหาศาลนะครับ วันนี้นะครับภารกิจการติดตามเรือโยง เรือลากจูง เรือโป๊สินค้าของปูพระเครื่องนะครับ น่าจะจบภารกิจตรงนี้แล้วทิ้งท้ายกันไปกับภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้กับเจดีย์ชัยมงคลที่วัดใหญ่ชัยมงคล วันนี้นะครับรายการของปูพระเครื่องเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอกราบอาราธนาคุณพระเดชคุณพระคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาพี่ๆที่เดินเรือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และกลับมาพบกับปูพระเครื่องในครั้งหน้าครับ ครั้งนี้กราบสวัสดีครับ